ครับ สวัสดีครับ ก็ใน EP นี้ก็จะมา เป็นข้อสอบ Pre-test นะครับ Pre-test เรื่องอาวุธปืนแล้วก็ เกี่ยวกับพรบอาวุธปืนนะครับ แล้วก็พรบควบคุมการขายทอดตลาดและค้าของเก่า นะฮะ ก็2พรบนี้ข้อสอบ 20 ข้อนะครับ เวลาทำก็ 20 นาทีก็พอนะครับ ลองทำดูนะครับ เดี๋ยว เราจะมาเริ่มเฉลยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเฉลยกันเลยนะครับ ข้อที่1นะฮะ ข้อที่1เนี่ย บุคคลใดไม่ใช่นายทะเบียนท้องที่นะครับ นายทะเบียนท้องที่ตามพรบอาวุธปืนเนี่ย มีแค่3คนนะ คนที่สามารถออกใบอนุญาต ปืนวัตถุระเบิดอะไรพวกนี้เนี่ย นะครับ คนออกใบอนุญาตนะ ไอ้เรื่องอนุมัตินี่ อีกเรื่องหนึ่งนะ คนที่ออกใบ คนที่เซ็นในใบอนุญาตนะครับ ก็จะมีแค่3คนนะครับ ก็คือแบ่งเป็นในกรุงเทพกับแบ่งไปในต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดอื่น ในกรุงเทพเนี่ยคนที่ออกใบอนุญาตนะครับ ก็คือท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับ ส่วนในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีอยู่2ตำแหน่งนะครับ ที่สามารถ ออก เป็นนายทะเบียนท้องที่นะครับ ที่ได้แต่งตั้งไว้นะครับ ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนายอำเภอแล้วก็ปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้ากิ่งอำเภอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโจทย์ถามว่านายทะเบียนท้องที่นะครับเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยก็คือมีแค่4คนนี้นะครับนายทะเบียนท้องที่มีแค่4คนนี้เห็นไหม ผู้ที่รับแต่งตั้งได้เป็นนายทะเบียนหรือนายทะเบียนท้องที่เนี่ยในกรุงเทพคืออธิบดีกรมการปกครองนะครับ ในจังหวัดอื่นเนี่ยก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ในเขตอำเภอกิ่งอำเภอเนี่ยก็คือนายอำเภอ นะครับ กับปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้ากิ่งอำเภอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่ คือปกติก็จะเป็นนายอำเภอออกนะครับ แล้วก็ท่านอธิบดีกรมการปกครองก็ได้มอบอำนาจให้ มีผู้ปฏิบัติราชการแทนนะครับ ก็คือ ถ้าไม่มีนายอำเภอก็คือนายอำเภอเกษียณและยังไม่แต่งตั้งใหม่หรือ นายอำเภอย้ายยังไม่มีคนมาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ย ผู้ที่รักษา การแทนนายอำเภอเนี่ยไม่สามารถ รักษาราชการแทนนายอำเภอเนี่ยไม่สามารถ ออกใบอนุญาตได้นะครับก็ จะให้ ผู้ว่าเป็นคนออกใบอนุญาตได้นะครับ ผู้ว่าก็สามารถออกใบอนุญาตแทนนายอำเภอได้ นะครับในกรณีนี้ นะมันก็เพิ่งมีปัญหากันเนี่ยล่าสุดว่าเฮ้ย ไม่ได้แต่งตั้งนายอำเภอมากี่เดือนแล้วทำไม ไม่ออกใบอนุญาต ปืนให้สักทีอะไรเงี้ย ในทางปฏิบัติเนี่ยก็คือท่านผู้ว่าก็สามารถออกใบอนุญาตให้ได้นะครับจังหวัดอำเภอก็สามารถส่งเรื่องขึ้นไปที่จังหวัดได้นะครับ โอเค ข้อนี้ก็ต้องตอบ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าทั้ง4ท่านเนี่ย ก็ถูกแต่งตั้งเป็นนายทะเบียนนะครับนายทะเบียนท้องที่นะครับตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน โอเคนะครับเอา แป๊บหนึ่ง ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ถามว่าใบอนุญาตให้ซื้อนะครับ ใบอนุญาตให้ซื้อหรือ ให้ซื้ออาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนก็คือใบป.3 นะครับ หลักๆในเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยให้จำไว้นะครับก็คือใบป.3 ใบป.4 แล้วก็ใบป.12 นะครับใบป.3 คือใบอนุญาตให้ซื้อ ก่อนคุณจะซื้อปืนคุณต้องไปขออนุญาตซื้อปืนก่อนนะครับนึกออกไหม พอคุณมีใบอนุญาตซื้อปืนคุณก็ถือใบป.3 เนี่ยใบอนุญาตซื้อปืนให้ซื้อเนี่ยนะฮะไปที่ร้านขายปืน นะครับ ร้านขายปืนก็จะดูในใบของเรานะครับว่าได้รับอนุญาตถูกต้องหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็จะขายปืนให้นะครับพอขายปืนให้ปุ๊บเราก็ต้องเอาปืนนะครับ ปืนไปออกใบอนุญาตป.4 ใบอนุญาตป.4 คือใบอนุญาตให้มีและใช้ นะครับใบป.3 คือใบให้ซื้อนะครับใบป.4 คือใบ อนุญาตให้มีและใช้นะครับ ส่วนใบป.12 ก็คือใบอนุญาตให้พกพานะใบอนุญาตให้พาปืนไป ในที่ต่างๆนะครับ ใบป.12 อันนี้ก็คือ3ใบอนุญาตที่ต้องจำนะหลักๆที่ออกข้อสอบนะครับก็คือใบป.3 ใบป.4 แล้วก็ใบป.12 นะครับใบป.3 มีอายุเท่าไหร่นะครับ คุณไปขอใบอนุญาตซื้อปืนแล้วเนี่ยพอคุณได้ใบมาเนี่ยเขาจะกำหนดอายุในใบอนุญาตนะครับว่าคุณต้องไปซื้อปืนใบอนุญาตเนี้ยคุณต้องไปซื้อปืนภายใน6เดือนนะครับ ถ้าเกิน6เดือนไปใบอนุญาตนี้ก็หมดอายุนะครับต้องไปขอใบป.3 ใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ข้อ3นะครับ6เดือน นะครับตอบ6เดือน นะครับ ใบป.3 ค่าธรรมเนียม5บาทนะครับค่าธรรมเนียม5บาทใบป.4 ค่าธรรมเนียม500บาท นะครับก็คือ ไปขออนุญาตซื้อเนี่ย ถ้าคุณได้ใบอนุญาตมาเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียม5บาทนะครับแล้วพอได้ปืนมาไปออกใบอนุญาตป.4 คุณก็ต้อง เสียค่าธรรมเนียม500บาทนะครับอันนี้คือค่าธรรมเนียมที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับค่าธรรมเนียมที่กำหนดไว้ในกฎหมาย โอเคต่อไปข้อ3นะครับส่วนหนึ่งส่วนใดของอาวุธปืนต่อไปนี้ถือว่าเป็นอาวุธปืนยกเว้นข้อใด นะครับ ในนิยามนะครับในกฎกระทรวงเนี่ยกำหนดไว้ว่าส่วนหนึ่งส่วนใดของอาวุธปืนต่อไปนี้ให้ถือว่าเป็นอาวุธปืนนะครับก็คือลำกล้องนะครับเครื่องลูกเลื่อนเครื่องลั่นไก เครื่องส่งกระสุนหรือซองกระสุนนะครับส่วนซองอาวุธปืนไม่ใช่นะ ซองกระสุนก็คือ แมกกาซีนนะที่เขาเรียกกันว่าแมกกาซีนเขาเรียกว่าเป็นซองกระสุนนะครับส่วนซองอาวุธปืนก็พวกซองพลาสติกซองหนังอันนั้นเป็นเหมือนกระเป๋าเอาไว้ใส่ของนะ ก็ไม่ถือว่าเป็นอาวุธปืนนะครับในที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงจริงคือเขาใช้คำว่า ซองกระสุนนะครับซองกระสุนหรือแมกกาซีนนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ4นะครับบุคคลใดต่อไปนี้มิใช่ผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับ ผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนเนี่ยมีอยู่4ท่านนะครับก็คือ นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสองคนนี้มีอำนาจเต็มนะครับในตามพรบก็คือจะออกกฎกระทรวงจะกำหนดอะไร เกี่ยวกับอาวุธปืนก็ได้นะครับทั้งสองนี้คืออำนาจเต็มส่วนรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหมเนี่ยก็จะมีร่วมตัดสินใจนะร่วมพิจารณาในการออกกฎกระทรวงออกกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าอาวุธปืนอะไรประมาณนี้นะครับก็คือกรมศุลกากรเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ มี ภารกิจในเรื่องของการด้านอาวุธปืนนะครับคือการนำเข้าอาวุธปืนจากต่างประเทศอะไรต้องผ่านพิธีศุลกากรก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้ง4คนนี้ก็เลยเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ไม่ใช่นะครับผู้ที่ไม่ใช่ผู้รักษาการนะครับก็สอบถามตรงนี้นะครับก็เวลาอ่านโจทย์ก็สังเกต ดูโจทย์กันนะว่าโจทย์ถามอะไรนะครับมันก็จะมี keyword ของโจทย์อยู่นะครับเช่นข้อนี้ก็คือผู้รักษาการ ข้อใดไม่ใช่นะครับใช่ไม่ใช่ ถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยนะฮะสังเกตดูข้อสอบก่อนนะครับอย่าใจร้อน นะครับต้องใจเย็นๆนะฮะ ข้อนี้ตอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับไม่ได้เป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะฮะ ข้อ5นะครับบุคคลใดคือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจออกใบอนุญาตให้แก่บุคคล มีอาวุธปืนติดตัวไปได้ทั่วอาณาจักรก็คือใบป.12 นะครับ ใบอนุญาต ให้มีอาวุธปืนติดตัวไปได้คือใบพกพาเขาเรียกใบพกนะครับใบพกพาใบพก นะครับหรือใบป.12 นะครับผู้ที่มีอำนาจออกใบป.12 เนี่ยก็แบ่งออกเป็น มีอยู่2คนนะครับ แยกให้ออกนะอันนี้ใบป.12 นะ ใบป.12 อันนี้คือออกตามพรบออกให้แก่ประชาชนทั่วไปนะรวมถึงข้าราชการด้วยนะครับก็หลักๆคือจำแค่ว่าอันนี้ออกแก่ประชาชนทั่วไปนะครับ ใบป.12 ก็จะแบ่งออกเป็นมีอยู่2คนก็คือ ผู้ว่านะครับกับ ผบ.ตร.นะครับผู้ว่าจะมีอำนาจออกใบป.12 ให้กับ บุคคล ในจังหวัดตัวเองนะครับพกพาได้ในจังหวัดตัวเองนะฮะในแต่ละจังหวัดนะครับส่วนผบ.ตร.นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมีอำนาจออกในเขตกรุงเทพแล้วก็ทั่วราชอาณาจักร นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ5นะครับตอบข้อ5อันนี้คือใบป.12 นะ ตอบข้อ5ข้อ6นะครับกรณีนายทะเบียนท้องที่ปฏิเสธการออกใบอนุญาตนะครับ กรณีนายทะเบียนท้องที่ปฏิเสธการออกใบอนุญาตนะครับก็คือทุกกรณีแหละนะทั้งใบป.3 ใบป.4 ใบป.12 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บุคคลผู้ถูกปฏิเสธการออกใบอนุญาตเนี่ยอาจอุทธรณ์ต่อบุคคลใดภายในกี่วันนะครับ ก็คือ อุทธรณ์ต่อ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้ภายใน30วันนะครับตรงนี้นะฮะ การอุทธรณ์เนี่ย ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธปืนนะครับเรื่องวัตถุระเบิดนะครับ เรื่องอะไรกัน ดอกไม้ไฟอะไรพวกนี้นะครับถ้ากรณีเราไปยื่นขออนุญาตแล้วก็นายทะเบียนเขา มีสั่งไม่อนุญาตเนี่ยนะฮะเขาต้องไป อะไร อุทธรณ์นะครับสามารถอุทธรณ์ได้ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ภายใน30วันนะครับภายใน30วัน ต่อไปดูข้อต่อไปนะครับข้อต่อไป กรณีผู้ได้รับอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนย้ายถิ่นที่อยู่นะครับย้ายถิ่นที่อยู่จะต้องแจ้งย้ายอาวุธปืนต่อนายทะเบียนภายในกำหนดเวลาเท่าไหร่นะครับก็คือย้ายปืนเหมือนย้ายบ้านนะครับย้ายปืนเหมือนย้ายบ้านก็คือ15วันนะครับตอบข้อ2นะครับ15วัน ตอบข้อ2ข้อ8บุคคลใดคือผู้มีอำนาจออกหนังสือรับรองการพาและใช้อาวุธปืนนะครับสำหรับในกรุงเทพมหานครอันนี้คือ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เนี่ยคือตามพรบนะตามพรบเขาจะออกให้กับบุคคลทั่วไป นะครับประชาชนทั่วไปหรือข้าราชการนั่นแหละก็คือหมายถึงประชาชนทั่วไปคือออกตามพรบ แต่ระเบียบฉบับนี้เนี่ยออกให้สำหรับพนักงานฝ่ายปกครองนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับให้มีความถูกต้องในการพกพาอาวุธปืนนะครับ ผู้ที่มีอำนาจออกหนังสือรับรองการพาและใช้อาวุธปืนในเขตกรุงเทพและทั่วราชอาณาจักรนะครับ คือใครนะครับใครที่มีอำนาจในการออกตรงนี้บ้างนะครับคนที่มีอำนาจในการออกตัวนี้ก็คือมีอยู่2คนนะครับก็คือปลัดกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจออกในกรุงเทพแล้วก็ทั่วราชนะครับแล้วก็อธิบดีกรมการปกครอง มีอำนาจออกในกรุงเทพแล้วก็ทั่วราชอาณาจักรคืออำนาจ ด้วยกันนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อ4นะครับคือข้อ2และข้อ3ถูก กรณีในเขตต่างจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีอำนาจออกไป หนังสือรับรองตัวนี้นะครับสำหรับภายในเขตจังหวัดตัวเองนะครับรวมถึงในอำเภอด้วย ในอำเภอก็มีอำนาจออกหนังสือรับรองตรงนี้นะครับภายในเขตอำเภอตัวเองนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาขอใบรับรองการพาด้วยได้ก็ได้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะอุ่นใจหน่อยว่าเฮ้ยเรามีใบพกใบรับรองการพานะอะไรอย่างนี้นะครับ ข้อ9กรณีใบป.4 สูญหายหรือลบเลือนอ่านไม่ออกต้องไปขอรับใบแทน ต่อนายทะเบียนท้องที่ภายในกี่วัน ภายในกี่วัน อันนี้ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลาหน่อย ใบอนุญาตสูญหายนะครับหรือลบเลือน สักครู่นะครับ ต้องขอภายใน30วันนะครับ30วัน นะครับต้องขอภายใน30วัน หาไม่เจอ นะข้อนี้ตอบ30วันนะครับ30วัน ต่อไปข้อ10นะครับคำสั่งคสช.นะครับคำสั่งหัวหน้าคณะ รักษาความสงบเรียบร้อยที่ 27/2559 นะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการจุดใช่ไหมบั้งไฟพลุตะไลโคมลอยโคมไฟโคมควัน หรือวัตถุอื่นใดที่คล้ายกันขึ้นสู่อากาศอันนี้ก็เป็นคำสั่งที่ออกมาอุดช่องโหว่นะครับเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เพลิงนะเรื่องดอกไม้เพลิงวัตถุระเบิดอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่าตามพรบอาวุธปืนเนี่ยมันกำหนดแค่เรื่องการค้าใช่ไหม ใครสั่งนำเข้า อะไรอย่างเงี้ยใครครอบครอง นะครับซึ่งดอกไม้เพลิงหรือวัตถุระเบิดอะไรพวกนี้แต่มันไม่ได้กำหนดนะครับเรื่องการใช้ไว้นะครับ การจุด ดอกไม้เพลิงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้กำระบุว่าเฮ้ยต้องไปขออนุญาตจากใครอะไรประมาณนี้ครับก็ คำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับนี้ก็เลยออกมาเพื่ออุดช่องโหว่ตรงนั้นนะครับว่าเฮ้ยคนที่มีดอกไม้ไฟเนี่ยดอกไม้เพลิงเนี่ยนะครับ มีพลุตะไลโคมไฟโคมลอยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องไปขออนุญาตนะครับเพราะมันมีปัญหาเรื่องทั้งบั้งไฟใช่ไหมเรื่องโคมลอยยี่เป็ง ในภาคเหนืออะไรเงี้ยนะฮะบั้งไฟในภาคอีสานที่เขาจุดตามประเพณีอะไรประมาณนี้นะฮะรวมถึงพลุนะครับพลุดอกไม้ไฟอ่ะดอกไม้เพลิงที่ จุดเฉลิมฉลองในงานต่างๆเช่นในวันปีใหม่วันเฉลิมพระชน งานอะไรพวกนี้นะฮะว่าเฮ้ยคุณต้องมาขออนุญาตนะอะไรประมาณนี้ นะครับก็เลยมีคำสั่งคสช.ฉบับนี้ขึ้นมานะฮะ โจทย์ถามว่านะครับการจุดปล่อยหรือกระทำอย่างใดนะครับต้องได้รับอนุญาตจากบุคคลใดนะครับ ขอในเขตกรุงเทพต้องไปขอที่ผอ.เขตนะครับผู้อำนวยการเขตต่างๆในกรุงเทพนะครับส่วนในต่างจังหวัด ก็ต้องขอที่นายอำเภอนะครับนายอำเภอ ในประกาศคสช.เนี่ยก็ไม่ได้ระบุรายละเอียดเรื่อง ไว้มากนักนะครับโดยเขาให้ระบุว่า แล้วแต่แต่ละจังหวัดเขาจะประกาศเป็นประกาศจังหวัดนะครับแต่ละจังหวัดประกาศเป็นประกาศจังหวัด ว่าจะให้จุดในเงื่อนไขไหนบ้างใช่ไหมในเงื่อนไขใดบ้างนะครับเช่น จังหวัดอยุธยาอย่างเงี้ยให้จุดแค่ วันเฉลิมพระชนจุดแค่วันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะไประบุว่าแต่ละจังหวัดเขาจะไประบุเองนะครับซึ่งประกาศตัวนี้เนี่ยที่ออกตามคำสั่ง ที่ออกตามอำนาจในคำสั่งคสช.ฉบับนี้นะฮะก็ ต้องได้รับความเห็นชอบนะครับจากคณะกรรมการจังหวัดแล้วก็ ที่ประชุมคณะกรรมการจังหวัดแล้วก็สภาวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปอ่านดูรายละเอียดนะก็มันไม่เยอะนะครับตรงนี้ก็น่าหยิบมาออกข้อสอบอีก นะครับ ข้อ11นะครับใครเป็นเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตตามพระราชบัญญัติควบคุมการขายทอดตลาดและค้าของเก่า นะครับในกรุงเทพและจังหวัดอื่นนอก กรุงเทพนะครับ ในกรุงเทพก็คืออธิบดีกรมการปกครองนะครับส่วนต่างจังหวัดก็คือ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตค้าของเก่านะครับข้อนี้ตอบข้อ3ครับ ข้อ12นะครับนายนิติเป็นผู้ประกอบกิจการค้าของเก่า นะครับโดยจำหน่ายรถจักรยานมือสองนะครับ รถจักรยานมือสองนะครับก็จะอยู่ในประเภท งองูใช่ประเภทอื่นๆนะครับเพราะว่าประเภทรถยนต์เนี่ยแค่รถ4ล้อขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นประเภทรถยนต์นะครับ ส่วนจักรยานมือสองเนี่ยจักรยานยนต์มือสองเนี่ยถือว่าเป็นประเภทอื่นๆนะครับเป็นประเภทอื่นๆเสียค่าธรรมเนียม 5,000 บาทนะครับต่อปีนะครับต้องเสียค่าธรรมเนียม 5,000 บาทต่อปี ส่วนพวกรถยนต์นะครับรถ6ล้อตั้งแต่รถตั้งแต่4ล้อขึ้นไปนะครับ จะเสียที่ 7,500 บาทนะครับประเภทรถยนต์ ข้อ13กรณีมีการขายทอดตลาดผู้ขายทอดตลาดต้องแจ้ง วันและสถานที่ขายทอดตลาดให้นายตรวจทราบไม่น้อยกว่า กี่วันนะครับก็คือตอบ3วันเต็มนะครับ ตามมาตรา7ก็ระบุเลยว่าเป็นหน้าที่ของผู้ขายทอดตลาดนะครับในการขายทอดตลาดแต่ละครั้งเนี่ยต้อง แจ้งนายตรวจทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วันเต็มนะครับไม่น้อยกว่า3วันเต็มข้อนี้ตอบข้อ2นะครับตอบข้อ2ข้อ14นะครับผู้ดำรงตำแหน่งต่อไปนี้ไม่ได้เป็นนายตรวจนะครับก็ข้อนี้ถามว่าใครไม่ได้เป็นนายตรวจนะครับในตามพรบควบคุมการขายทอดตลาดและค้าของเก่านะครับ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยผู้ที่เป็นนายตรวจนะครับตามกฎกระทรวงเนี่ยนายตรวจก็คืออธิบดีกรมการปกครองและ เจ้าพนักงานปกครองเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะครับที่อธิบดีแต่งตั้งนะครับ นี่คือในกรุงเทพแต่โจทย์ที่ถาม ว่าใครไม่ได้เป็นนายตรวจนะในต่างจังหวัด ในจังหวัดอื่นเนี่ยนะครับก็จะมีปลัดอำเภอนายอำเภอนะครับปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้ากิ่งอำเภอแล้วก็ปลัดอำเภอนะครับ4คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ14เนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยไม่ได้เป็นนายตรวจนะ แต่กรุงเทพเนี่ย อธิบดีเป็นทั้งนายตรวจแล้วก็เป็นทั้งเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตนะครับส่วนจังหวัดอื่นเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นแค่เจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตเท่านั้นนะครับส่วนนายตรวจก็คือปลัดจังหวัดลงมานะครับปลัดจังหวัดลงมาจนถึงปลัดอำเภอ นะครับได้แต่งตั้งเป็นนายตรวจนะครับ ตามพรบฉบับนี้นะครับข้อ15นะครับใบอนุญาตให้ขายทอดตลาดหรือค้าของเก่ามีอายุเท่าไหร่นะครับก็ มีอายุถึงวันที่31ธันวาคมของปีที่ได้รับอนุญาตนะครับก็คือมีอายุ1ปีนะครับ สิ้นสุดแค่วันที่31ธันวาคมของปีที่ได้รับอนุญาตนะครับต้องขอต่อใหม่ทุกปีนะครับต้องขอต่อใบอนุญาตก่อนใบอนุญาตหมดอายุ ล่วงหน้าไม่น้อยกว่า90วันนะครับ ก็ตั้งแต่ตุลามาก็ขอต่อได้แล้วนะครับ กรณีเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตค้าของเก่าปฏิเสธการออกใบอนุญาตนะครับบุคคลผู้ถูกปฏิเสธการออกใบอนุญาต อาจอุทธรณ์ต่อบุคคลใดภายในกี่วันนะครับ ค้าของเก่านะครับถูกปฏิเสธการออกใบอนุญาตนะครับ ก็ต้องอุทธรณ์ต่อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ค้าของเก่า เอาเลย ต้องยื่นคำอุทธรณ์นะครับต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยภายใน15วันนะครับ15วัน ข้อนี้ตอบ ข้อ1นะครับตอบข้อ1กรณีต่อไปนี้นะครับต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานนะครับเพื่อออกใบอนุญาตให้ค้าของเก่า นะครับรถหาบเร่อันนี้ถือว่าไม่เป็นนะครับไม่ต้องขออนุญาตค้าของเก่ารถหาบเร่นะครับ ผู้ค้าซึ่งจำหน่ายเทป ซีดีมือสองบริเวณทางเท้านะครับบริเวณทางเท้าเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นสถานที่ตั้งนะครับไม่ถือว่าเป็นสถานที่ตั้งโดยปกตินะครับก็ไม่ต้องขออนุญาตนะครับค้าของเก่า นะครับ ผู้ค้าซึ่งรับซื้อโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวนะครับ ถึงแม้รับซื้อโทรศัพท์มือถือเก่าอย่างเดียวเนี่ยโดยไม่ได้จำหน่ายก็ถือว่าเป็นการค้าของเก่านะครับก็คือการแลกเปลี่ยนนั่นแหละรับซื้อคือการแลกเปลี่ยนรับซื้อ นะครับที่อยู่ภายในห้างสรรพสินค้านะครับก็ ข้อ3เนี่ยต้องขอใบอนุญาตนะครับส่วนข้อ4แผงลอยสำหรับการปล่อยเช่าแล้วรับซื้อวัตถุมงคลและของสะสมตามตลาดนัดพระเครื่องนะครับตามตลาดนัดพระเครื่องจะเป็นชั่วคราวใช่ไหมทุกวันที่23ของเดือนทุกวันที่24ของเดือนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะนัดกันมา มาเปิดแผงขายพระนะครับปล่อยเช่าอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะเนี่ยข้อ17 1 2 3 4เนี่ยข้อ3ต้องขออนุญาตนะครับที่เหลือไม่ต้องขอ นะครับที่เหลือไม่ต้องขอ ข้อ18นะครับค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการขายทอดตลาดนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับค่าธรรมเนียมใบอนุญาตก็คือ 15,000 บาทใช่ไหม 15,000 บาทนะครับ ค้าของเก่าก็แบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับแล้วก็เป็น ขายทอดตลาดอีกประเภทหนึ่งนะครับตามพรบนี้นะฮะประเภทอื่นๆที่จะค่าธรรมเนียม 5,000 บาทใช่ไหมประเภทรถยนต์ 7,500 ประเภทร้านทองก็ 10,000 บาทนะครับประเภทโบราณสถานโบราณวัตถุ ไม่ใช่โบราณวัตถุกับศิลปะวัตถุก็จะ 12,500 นะครับส่วน ขายทอดตลาดก็ 1,500 บาทต่อ 15,000 บาทต่อปีนะครับก็จะเรียงตามกันไปเพิ่มทีละ 2,500 นะฮะ ข้อ19นะครับข้อใดต่อไปนี้กล่าวผิดเกี่ยวกับการขายทอดตลาดนะครับ ผู้ขายทอดตลาดต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ถูกต้องนะครับ การขายทอดตลาดต้องดำเนินการขายณสำนักงานของผู้ขายทอดตลาด ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะครับก็คือไปขายที่ไหนก็ได้นะแต่คุณต้องเอาใบอนุญาตคุณติดตัวไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องแจ้ง นะครับถ้าคุณจะไปขายทอดตลาดที่ไหนนะครับคุณก็ต้องแจ้งในตรวจทราบก่อนล่วงหน้า3วันนะครับใช่ไหม3วันเต็มที่บอกไปนะครับข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์หลอกมานะครับ ข้อ3ผู้ขายทอดตลาดต้องอยู่ณที่ขายในเวลาขายทอดตลาดอันนี้ถูกต้องนะครับต้องอยู่นะครับและพร้อมแสดงใบอนุญาตเมื่อนายตรวจเรียกตรวจด้วยนะครับ ส่วนข้อ4ดำเนินการขายทอดตลาดในเวลากลางคืนก็ได้นะครับเพราะว่าในกฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับว่าคุณต้องขายเวลาไหนใช่ไหมไม่เหมือนกับพรบโรงรับจำนำที่ไม่ให้ขายกลางคืนนะครับเพราะว่ามันกลัวว่าจะเป็นทรัพย์ ที่ ได้มาจากการขโมยมาอะไรอย่างเงี้ยนึกไหมทรัพย์ที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอาจจะได้มาจากการกระทำผิดอะไรอย่างนี้นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2นะครับตอบข้อ2นะครับขายที่ไหนก็ได้นะครับแต่ต้องแจ้งในตรวจทราบก่อน ล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วันเต็ม นะฮะข้อ20ใบอนุญาตนะครับประกอบอาชีพขายทอดตลาดหรือค้าของเก่าหากสูญหายนะครับถ้าสูญหาย ต้องไปขอรับภายใน7วันนะครับขอรับภายใน7วัน นะครับข้อ20ข้อเป็นไงบ้างนะครับไม่ยากไม่ง่าย ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับทั้ง20ข้อ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะมาเจอกัน ในเรื่องเกี่ยวกับ การพนันเรี่ยไร นะครับมูลนิธิสมาคมอะไรอย่างนี้นะฮะไว้เจอกันใน EP หน้าครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณสำหรับการติดตามคอนเทนต์ติวให้เด็กมันฟังนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พวกเราได้ที่ช่อง YouTube The Gangster by MooPanda นะครับหรือทางเพจ The Gangster เตรียมสอบปลัดอำเภอ นะครับสำหรับคนที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถสั่งซื้อหนังสือสรุปกฎหมายปลัดอำเภอนะครับ2เล่มเพียง850 บาทนะครับได้ที่เพจ The Gangster เตรียมสอบปลัดอำเภอนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ